สวัสดีค่ะ นี่พี่อ้อยทำน้ำก๋วยจั๊บนะคะ อันนี้จะต้มเป็นพะโล้เนาะ ข้างในนะคะก็จะมี ไข่เต้าหู้ อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะคะ เต้าหู้พี่อ้อยจะหั่นสองอย่างเนาะ หั่นเต๋า กับหั่นเส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะใช้เราก็ต้องมาหั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะใส่รากผักชีด้วยนะคะ รากผักชีโป๊ยกั๊กนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงรายละเอียดไว้ในใต้คลิปนะคะ เดือดแล้ว อันนี้พี่อ้อยเอาจริงๆพี่อ้อยต้มค้างคืนไว้เนาะ เพราะว่าถ้าต้มค้างคืนนะคะ ตัวไข่แล้วก็ตัวพวกเต้าหู้เนี่ยเขาจะเข้าเนื้อดีนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติอร่อยเนาะ ตรงนี้จะมีรากผักชีด้วยนะคะ ใส่รากผักชี แล้วก็พริกไทย พี่อ้อยใช้เป็น น้ำตาลอ้อยเนาะ หรือที่เขาเรียกกันว่าโอทึงนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้เป็นโอทึง หรือน้ำตาลแดง น้ำตาลแดงก็คือน้ำตาลที่เขามาทำขนม โบราณต่างๆเนาะ ที่ใส่เต้าหวยพี่อ้อยก็พูดไม่ถูก ที่เขาใส่เต้าหวยนะคะ เป็นน้ำตาลที่ใช้ใส่เต้าหวย ก็จะเอามาต้ม เขาจะให้ความหอมนะคะ หอมมากๆ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่าอันนี้พี่อ้อยต้มเอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ เป็นก๋วยจั๊บดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาตักใส่ชามนะคะ ทำก๋วยจั๊บกันนะคะ